เรากัน รู้จะมันอ้าปากกว้าง อุ้ยสั่นสั่นกันหมดทุกคนเลย เร็วเร็ว ไป เอาเอา ไปยังอ่ะลงมาแม่ ลงมาเร็วๆ เดี๋ยวเสียงดังค่ะลูกค้า ยิ้มกันเด้งตามเด้งตามเด้งตาม ลงมาแม่วูดดี้ลงมาเร็วๆบ่ได้ไปสามล้อได้ลูกมาลงมาแล้ว ลงมาก่อน จูเนียร์จูเนียร์หยุดจูเนียร์หยุดจูเนียร์อย่าเสียงดัง ลงมาแม่ <laughs> ไปยืนสั่นนี่อย่างนี้ค่ะ เร็วๆลงมา โอ้ยน้องจะมันวุ่นวายดอกเด้อ กันลงมาตีล่ะเบิ่งดูล่ะไปยืนอยู่ที่รถสามล้อพุ่นลูก ทิ้งมันแน่นแห้งเลยเด้เด้ลูก แล้วถึงมันแล้วล่ะ อดเอา อีกสองเดือนก็ได้ใส่อันใหม่ <laughs> อีกสองเดือนเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ใส่อันใหม่ลูกอดเอา อดทนเอาเด้อลูกเด้อ แม่นี่แม่ วูดดี้ วูดดี้สั่นทำไมลงมาลูกมาเร็ว เร็ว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 ตื่นเต้นหลายสิได้ไปย่าง มาแม่ลงมาบ่ได้ไปสามล้อเด้ จูเนียร์ลงมา วูดดี้มา มาเร็ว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 ลงมา ลงมาแม่พาไป ไปยืนสั่นเห็นหยังอยู่หัน ทีละลงมาเถอะ ถ่ายวูดดี้ลูกถ่ายวูดดี้กันที มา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  ลงมาสิสั่นเห็นหยังสิไปย่างกันแล้วนี่แม่ เราไม่ได้ขี่สามล้อเด้อ อย่าอย่าอย่า อย่าห้าวอย่าห้าวโอ้ยเบิ่งดูล่ะ